ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ในรายการแบ่งกันไปนะครับรายการนี้ก็ มาแบ่งพระเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เป็นชุดของวัดท่าเรือนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นเหมือนกันนะจะมีประมาณ 2-3 รุ่นนะวันนี้นะครับที่จะมาแบ่งนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีรุ่นไหนพศอะไรบ้างนะครับแต่ต้องขอบอกนะเพื่อนๆ ราคาที่ผมบอกไปคือราคาที่ผมแบ่งปันนะครับ อาจจะมีขึ้นและมีลงนะบางองค์ได้มาถูกก็สามารถแบ่งปันในราคาที่ ไม่แพงมากนักได้นะครับบางองค์ได้มา ค่อนข้างจะสูงหน่อยก็ แบ่งตามราคาไปแล้วก็ตามสภาพของพระนะครับองค์ไหนสวยผมก็ขายแพงหน่อยองค์ไหนย่อนก็ขายต่ำลงมานิดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าการซื้อขายราคาไม่มีราคากลางนะสำหรับผมนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ซื้อและผู้ขายนะที่ตกลงราคากันนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะเพราะว่าบางองค์บางคนเนี่ยอยากรู้ราคานะครับแต่ว่าผม ลำบากใจที่จะตอบนะเพราะว่าบางองค์เนี่ยเราไม่รู้สภาพไงเพื่อนๆเราก็ คำนึงไม่ได้ถึงสภาพพระแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับครับบางทีเนี่ยพระแต่ละองค์เนี่ยอยู่ในคนขายที่แตกต่างกันราคาแตกต่างกันด้วยอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับอันนี้คือสาเหตุที่บางครั้งถามราคาเนี่ยผม ลำบากใจที่จะตอบจริงๆนะเอาเป็นว่าอันนี้คือราคาที่ผมพอใจที่จะขายแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าทุกองค์ผมดูแท้นะดูแท้นะครับดูแท้ทุกองค์นะครับก็มาแบ่งปันใครจะซื้อไปบูชาซื้อไปศึกษาก็ จัดไปได้เลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์แรกนะครับองค์นี้ก็ เป็นเหรียญ วัดท่าเรือนะครับของ พระครูวิจิตรกาญจนคุณนะ ธรรมกากาญจนบุรีนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ ปีค่อนข้างลึกนะครับปี 24แบบนี้นะครับ แท้ดูตรงไหนแท้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆ ความเป็นธรรมชาตินะครับความ คราบสนิมเขียวความเก่าอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับองค์นี้นะครับ ก็สภาพไม่เต็ม 100% แบบนี้ เปิดราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้นะครับ ก็สภาพแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายแต่ย้อนสวยหน่อยมีจมูกเปิดนะครับก็ดูธรรมชาติก่อนเช้าหาด้วยนะดู พวก รอยตำหนิต่างๆนะครับเห็นไหม ในพิมพ์พระเนี่ยอาจจะบุกเปิดนะครับเพื่อนๆซื้อไปจะได้สบายใจนะผมส่องให้ค่อนข้างชัดนะครับก็ พิจารณากันได้เลยนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ ไปองค์ต่อมานะ โอเคนะครับองค์นี้100 บาทเท่านั้นนะครับ องค์ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับแต่องค์นี้สวยสวยมาก เห็นไหม แบบนี้เปิดอยู่250นะครับ250 บาท สวยก็ขายแพงหน่อยนะครับแต่ก็จมูกเปิดเหมือนกัน แต่ว่าจมูกเปิดแบบนี้ก็ เปิดเพราะว่าเกิดจากธรรมชาตินะไม่มีกล้องใส่ไม่มีอะไรใส่ก็เปิดเป็นเรื่องธรรมชาติได้ แต่ว่าผิวนี้สวยมากนะครับถือว่าแทบ 100% จมูกเปิดก็หักไป 10% ก็ประมาณ 90% นะครับองค์นี้ เปิดอยู่ที่250นะองค์นี้นะครับ ก็แท้ดูง่ายเช่นเคยนะครับใกล้ทองนี้แท้นะครับเห็นไหมเราจะเห็นนะครับว่าใกล้ทองถ้าจะใกล้ทองจะเป็นเสียวขาวนิกเกิลแล้วก็จะเป็นทองแดงอยู่ด้านในนะครับวันนี้แท้นะครับแท้ เปิด250นะ250หรือว่าท่านไหวราคาไหนก็ ส่วนมาได้นะใส่ราคามาได้นะครับ ต่อมาได้ต่อรองได้ทุกองค์นะโอเคนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพระมงคลเทพมุนีออกวัดท่าเรือเมืองกาญนะองค์นี้ปีลึกนะครับปี18ทราบองค์นี้เป็น ชุบนิกเกิลนะครับอัปปาก้านะอันนี้เป็นทองแดงนะครับทองแดงชุบ นิกเกิลแล้วก็ทำกระไหล อันนี้เป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับนี่ครับเห็นไหมนิกเกิลพลา ถลอกตรงจมูกเห็นไหมครับเปิดเหมือนกันนะครับจะเห็นสีเหลืองๆนะครับอันนี้คือนิกอันนี้คืออัปปาก้านะด้านใน สีขาวด้านนอกเป็นนิกเกิลนะครับแบบนี้ แท้นะครับเห็นไหมเส้นเซียนเพื่อนดูเส้นเซียนนะครับเห็นไหมคมๆนะครับ ธรรมชาติผิวหิ่งๆแบบนี้แห้งๆนะครับ องค์นี้แพงหน่อยนะครับองค์นี้500 บาทนะครับด้วยความที่เป็นพระหลวงพ่อสดด้วยนะรูปเหมือนท่านนะครับและออกวัดท่าเรือปีค่อนข้างลึกนะปี18นะครับ แล้วเป็นอัปปาก้าชุบนิกเกิลแบบนี้เทดูง่ายเดิมๆสวยๆนะครับ แบบนี้นะ ธรรมชาติดูง่ายนะครับ องค์นี้เปิดอยู่ที่500 บาทนะ500 บาท แท้นะครับอันนี้แท้ โอเคนะก็สวยงามนะครับ นี่ครับก็สวยมากนะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะครับมีจมูกแตะๆหน่อยนี่ครับ แต่เซนเซียอะไรขึ้นลึกคมชัดไม่ผ่านการใช้นะแบบนี้นะครับแต่ว่าอาจจะโดนกระทบก็ทั้งมามั่งเพราะว่า ไม่ได้มีกล้องไส้นะครับ เป็นไปได้500 บาทนะองค์นี้นะครับ โอเค มาองค์ต่อมานะครับ อันนี้เป็นพระ วัดท่าเรือนะครับ พระลีลานะวัดท่าเรือแบบนี้นะครับยันหลังเด้งๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ผิว ไม่เปิดด้วยซ้ำนะแบบนี้นะครับธรรมชาติมากๆนะครับ เห็นไหม เส้นคมๆการแตกอะไรพวกนี้การขึ้นของตัวหนังสือนะครับ คมๆแบบนี้นะครับ โอเคนะองค์นี้โอเคนะครับองค์นี้เปิดอยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาท พระลีลาวัดท่าเรือนะครับ องค์นี้400 บาทนะเพราะว่าสวยมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแบบนี้ โอเคนะมีคราบผิวหิ้งผิวอะไรเนี่ยดูธรรมชาติได้เลยนะครับอันนี้ ก็แท้นะครับจมูกโด่งๆเลย โอเคนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ราคาตามที่บอกไปแล้วนะครับใครอยาก ดูราคาองค์ไหนส่วนได้ก็ส่วนมาได้นะต่อรองได้นะถ้าชอบองค์ไหนก็ทักมาที่ ลิงก์ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์แฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะก็ ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับสอบถามได้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับราคา ไม่มีราคากลางนะครับสำหรับพระเครื่องนะก็เป็นราคาที่ผมพอใจที่จะขายนะครับ ส่วนท่านพอใจที่จะซื้อราคาไหนก็ลองเสนอมาได้นะครับต่อรองได้ทุกองค์นะทุกองค์ผมดูแท้นะครับดูแท้แล้วก็แท้ดูง่ายนะครับประกันแท้ให้แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆเช่าไปเนี่ย มีปัญหาก็คืนเต็มนะครับคืนเต็มเพราะว่าไม่มีปัญหาหรอกครับเพื่อนๆแท้แน่นอนอยู่แล้วนะ ผมคัดมาให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นของวัดท่าเรือนะครับ เมืองกาญนะก็อยากจะทำรายการแม่งกันไปเลยจะทำเป็นจัดชุดมาให้แล้วกันจะได้หาราคากันไม่ลำบากนะครับเพราะว่าบางท่านสอบถามราคามาผมก็ไม่รู้สภาพพระด้วยนึงนะครับแล้วก็มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างจริงๆนะอันนี้ก็ ขออภัยมาณที่ด้วยที่บางองค์ตอบราคาไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องราคาการขายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างผมก็มาทำคลิปเป็นผมพอใจที่จะขายราคานี้ก็เป็นรายการแบ่งกันไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ทราบราคาคร่าวๆด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมพูดผิดพูดพลาดประการใดไปบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ